เอาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหายเอามาถ่ายรูปอีกเหรอ เฮ้ยน้องกู
จ้ากันหลังอ่ะ
จับไม้
อะไรนะเนี่ย
อะไรนะ ไม้อย่านั่งทำไม้ อะไร
ลุงไงอ่ะ
พื้นพวงอ่ะไอ้บ้า
หาลูกเดียวเดียวมึงจะเอาไม่ได้เลย
ต้นโคตรสูงเลย เนี่ย อะไรเออ
กูไหนวะ เฮ้ย
ไหนไหนดูผลงานหน่อยดูผลงานหน่อย
หกหล่นลงมาลูก
เฮ้ยเอามานี่หน่อย
มา
เอาดูผลงานหน่อยเอามานี่
ลูกมาเก็บไว้ใกล้
แนวยกได้
เอาเป็นถือหน่อยเป็นถือเป็นถือ ดูผลงาน
ต้นกูไม่ใช่
เออนั่น
ขอเลย
ถ่ายเยี่ยม
อ่ะ
โอ๊ย เฮ้ยกูร้อนเจ็บโอ๊ย วุ่นวาย มึงเอาให้ตรงนี่นะ โอ๊ยอุ้ยไม้มันยาวเกินไปมึงเดี๋ยวกูไปข้างหลังเลยได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออใส่คอพยาวของน้องเขาเป็นสูงแล้วคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันอ้าๆมันหายไปแล้วนะไม้อะ
อะไร
นั่นน่ะมันอยู่เลย
ใคร
ทำไมอะ
มินหันหน้ามาหน่อยดิ
จะตรงไหน เหี้ยอะไรกูเอา
ตรงไหนวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
มึงไม่ไหวเลย
มึงอย่า
กูไม่ไหวแล้วกูยืดจะยืดยังไงแล้วเนี่ย
มินอะไรเริ่มใหม่ดิ
โอ๊ย สอยแถวบ้านเนี่ยแหละ
อุ้ยกูหมดความสามารถ
แม่นะเขาใส่เอง
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นแล้วไอ้แนน
แกกูไม่ไหว โอ้ยแล้ว
ดูผลงานดูผลงาน
ฮะ